สำหรับพี่นี้ของเรานะคะทำอาชีพพนักงานประจำรับเงินผ่านบัญชีส่งประกันสังคมนะคะมีประวัติเครดิตที่ดีนะคะออกรถคันนี้กับฟางใช้เงินเพียงแค่ยี่สิบสามบาทเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เจอกับเซลฟางเมืองชลยูสคาร์แล้วนะคะวันนี้ฟางพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปส่งมอบรถให้กับพี่นี้ลูกค้าของฟางเองที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเคสนี้ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะมีประวัติเครดิต ที่ดีนะคะผ่อนบัตรเครดิตหนึ่งปีนะจ๊ะวงเงินไม่ได้เยอะแต่ว่ามีการผ่อนดีตลอดเคสนี้ทำให้ลูกค้าจัดเต็มไปเลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่นี้กันนะคะว่าออกรถ Toyota Vios ปี สองพันสิบหก กับเซลฟางคันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่และมีค่าอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันจ้า บ๊ายบาย เราก็มาถึงลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่นี้ของเราสวัสดีค่ะพี่นิค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะอันนี้พี่นินะคะที่ฟังมาส่งมอบรถให้พี่นิก็ดูมาจากในเพจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะขอ request ว่าเป็นเซลฟางเลยเรามาถามความรู้สึกกันนิดนึงว่าออกรถกับเซลฟางเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะ ดูมาหลายที่แล้วไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจนะคะ
ก็ออกง่าย เอกสารไม่ยุ่งยาก
ใช่ดูแลดีไหมดูแล
ดูแลบริการดี เซลฟางน่ารัก
ดีมาก
<chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวฟังขออนุญาตสอบถามก่อนว่าปัจจุบันพี่นี้ทำอะไรอยู่จ๊ะพี่
ค่ะ อ่า เป็นพนักงานประจำค่ะ
เป็นพนักงานประจำนะคะอายุงานหกปีนะคะรับเงินผ่านบัญชีส่งประกันสังคมเคสนี้ต้องบอกได้เลยว่าพี่นี้มีประวัติเครดิตที่ดีนะมีผ่อนบัตรเครดิตที่ดีนะคะรับรถคันนี้ใช้เงินเพียงแค่ยี่สิบสามบาทเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่อยากให้ฟางดูแลเหมือนพี่นี้เดี๋ยวฟางทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างโทรได้ตลอด
ค่ะ ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟางประจำอยู่ที่สาขาชลบุรีติดกับถนนสุขุมวิทก่อนถึงโรงพยาบาลชลบุรีตรงข้ามขนส่งเก่าบารอนเฮาส์นั่นเองนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นี้มากๆเลยนะคะที่ให้ฟางได้ดูแลเคสจนส่งมอบรถคันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ